ฮึ
ตีหมูบ่เหี่ยโอ้
ไม่หยัง
<laughs> ก็ลงจุดได้เลย
โอเค เขียนโม่ ผมก็ได้ยินแต่เสียงต่ำ
ต่ำ
อือก็เลยกดกล้องเลย
หมาน น่ะ
ต้องได้ไหม
ก็ป้านว่าข่อยอันนี้ ต้มลึกป่านนี้ อุ๊ย นี่
ได้บ่ได้แล้วครับพี่น้อง
ได้แล้ว นี่
ฮะ เฮ้ย
ได้แล้ว
<laughs>
สวัสดีค่ะพี่น้องพาลุงทงลงทา หากบหาเขียดเด้อค่ะเด้อ
สวัสดีครับ
มากก็เปิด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 เลยก็ แบบว่า เปิดจนเมื่อยอ่ะจังพอจังอันนี้บ่ได้เปิดคลิปไว้เลย
แม่น
หา
มันก็บ่แม่นว่าสิหาง่ายทุกมื้อครับพี่น้องบางมื้อก็หมานบางมื้อก็ หายากจังสิหมานบางมื้อก็บ่ค่อยหมานจังซี่เป็นเรื่องธรรมดาบ่แตกต่างกันกับหาเห็ดครับแต่ว่าเมื่อยกว่าสิบเท่าซื่อๆไปตามไปลุ้นครับพี่น้อง อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ นี่ครับ เปิดพ่อว่าหันนี่พี่น้อง ผมจับเอาเลยล่ะปั๊บ มาเอ้ย ได้แล้วครับ นี่ เฮ้ยสวัสดีได้พี่น้อง จนปวดหลังปวดเอวเบิด
เป็นหอยมันหนังไหลโอ้หมานตรงงามๆตัวนี่
ตัวงามอยู่ครับตัวตรงนี่นี่
ตัวตรงตรง
เอาแดดก็ฮ้อนฮ้อนพี่น้อง
ท้องอ้วนอ้วน
เอาสาวใจพ่อแล้วครับพี่น้อง
โอ้โห มีตาดัง เห็นบ่ นี่ นี่นี่ เอ้าเห็นยัง เจ้าต้องหักกล่องลงอีกมันสิรูดเฟรมหักหัวกล่องลงกดโฟกัสกดโฟกัสก่อนเออ <laughs> นี่เอ้ยกำลังดูดูตุ่ม
นี่แต่ใส่นี่แหละพี่น้องหลาย
อืม คืออีโมก็ได้อยู่ห่างบ่ได้ให้ตายคืออีโมหลายหลายผู้ใดมาเหี่ยงนี่สุดยอดเลย
เมียน อุ้ยหันมาแย่งย่ำขึ้นนี่เขียดที่โมหลายแห้งพี่น้อง
กบบ่มี <laughs> คำเหี่ยงเนี่ย
กบก็มีแน่ล่ะพี่น้อง
คำเหี่ยง
แต่ว่าหันย่ำขึ้นนี่เขียดที่โมมัน ออกมานำมันถนนไหม
อืม
เต็มเลยมามาผมบ่ได้แนมกบดินี่แนมเธอดินี่
อยู่บ่อยู่บ่
อยู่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  ผมเคลียร์ขึ้นมาใครตัวเพิ่นบ่โดดหนี
อุ้ยห้อยกล้วยนอนนี่นะ
แม่บ่ อันนั้นอันนั้นห้อยห้อยเพิ่นผู้เธอ
เหี่ยงห้อยพูดผู้ตื้อห้อยกล้วยนอน
ควาย
กล้วย
<laughs> พี่เมากบ
ไห้กบ
นี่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 
โอ้ยตัวบักยางใหญ่ๆเลยค่ะพี่น้องนี่เด้นี่เด้นี่เด้
ใส่ละ นี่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 
ปาดบาวิดเอาเกลียวเปิดพอ
แมนครับ
โอ้ ย ตัวใหญ่ตัวใหญ่อึ
อือ
ห่วย
ตกใจเบิดอือพะนะอุ้ยเกือบมันทิ่มกล้อง
ปาด ห่วย นี่อู้
บ่ส่งสิกเลย
ขาเหลืองๆบ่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 
งามครับเอาไป จักแต้มระบุ บ่เป็นหยังครับบ่ต้องนับแต้มดอกพี่น้อง
ให้พี่น้องนับเอา
แม่น
ไปสั่งกิโลเอา มื้อนี้ฮ้อนฮ้อน
ฮ้อนฮ้อนมื้อนี้ฮ้อนนี่พี่น้องฮ้อนแต่ว่าถอยบ่ได้ครับ สู้อย่างเดียว อืม
แม่นอยู่เอาข่อยขึ้นจากขี้ต้มแน่ขาหนึ่งนี่
เดี๋ยวเอากบใส่ก่อน เธอบ่ต้องยกแม่กิ่งไปเลยแหม
ป้าดิ
อืมอืมอ่ะไปพี่น้องลุ้นกันต่อครับ หาคนละมุมนี่พี่น้องพุ่นสาวเจยหาอยู่มุมพุ่น พอแล้วนะ ไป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 น้ำครับน้ำ
โต้นลง ง่อยอยู่นี่โต้นลงนี่
นะก็เลยคูบเอา
เออได้ยินเสียง ได้ยินเสียงพี่เพิ่นมาง่อยอยู่พี่ พี่
ก็เลยได้แม่นบ่
แมนนี่
เอาทั่ว
เพิ่นมาง่อยอยู่พี่
จับขึ้นมา
พี
โอ้ยตัวตรงตั่วตรงตัวตรง
ป้านแขเอาโหลด
ตัวตรงตัวตรงตัวตรงครับพี่น้องงาม
นี่โอ้ งามงามมันมันมันล่ะมาเรื่อยๆเด้อที่หาวหาวไหม
เนาะ
เต้นตั้มเต้นกระช่างมันห่อนเพื่อจะได้บุ
ฮ้อน
กบมัน บ่แม่นว่าหาว หาวอันนี้ได้หาวมันอยากลงน้ำมันห่อน ห่อนแห้ง
บ่ว่าแตะกบล่ะครับฮ้อน คนก็พอปานกันแหละ
คนก็เหงา
แม่นแต่ว่าดีอย่างหนึ่งกบมันอยู่ได้อยู่ในน้ำน้ำน้ำ
อืม
ใกล้กันครับใกล้ๆกันกับตัวว่าหั่นล่ะ
นอน นอนน้ำนอนน้ำนี่ นี่หูบอเขานอนน้ำนี่นอนไต่น้ำคันเวลาเขาขันนี่ นี่นอนไต่น้ำเลย
นี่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 
นี่
อ้าวเนี่ยผมบังแดดให้เห็นบ่พี่น้อง
บังแดดบังแดดบ่เห็น
นะ
อืมต้องออกจากเลย
เอาสั่น จับ
นี่ นี่เขาเอื่นว่ากบนอนน้ำ
นี่ กบนอนน้ำครับนี่
นี่
แล้วก็หลุดมือมานี่
โบรูด ตั้มหมักย่างแน่นๆอยู่ จะข้าวค่ะพี่น้อง อยากห่อนเมื่อ อันนี้มาลุยต่อจากหาเห็ดเลยเด้
แม่นครับลุยต่อเลยเด้นี่
ลุยต่อจากหาเห็ดเลย
ปกตินี่หาหากบนี่ผมให้ผมแนะนำเด้อต้องมายามมื้อเช้าครับ
แม่น
สายมากก็คือพ่อ เพราะว่าแดดร้อน
คุณแม่เพิ่นห่อเขาไปกินหาหอดบาย
อันนี้ยอมรับอุ้ยนับถือ
คือว่า
ขอคารวะ
บอเพิ่นก็สิพักก่อนรุ่นนั้นเพิ่นก็สิรุ่นเขี่ยวหมากจังซี่
ก็แม่นครับก็คือเพิ่นหาไปเมื่อยเพิ่นก็เซามานั่งเคี้ยวหมากอยู่ห่มจังซี่นะ แดดแต่ก็มีลมแน่อยู่พี่น้องหันบ่มีลมนี่พวกผมก็ฮอดเฮือนแล้วล่ะปานนี้
นี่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  โอ้ยเส้นเฟืองบางๆเด้นี่ สิบ่ปากดัง
ผมผมก็สิคอยย่างครับพี่น้องย่างแห้งบ่ได้เด้โอ้ยแดดส่อง
เนี่ย ยัง มือตาเหลียว
เอาจับเลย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 เอาครับเอาแล้วเอาอีกแล้ว
นี่ อ่า นำอีกแล้วนำอีกแล้ว
กับ แม่นกับพ่อหมานทุกมืออยู่พี่น้อง
ใครแน่ ใครแน่ใครแน่แล้ว
แม่นพ่อได้อยู่ได้กินอยู่ เออให้แน่อยู่มึงที่หลังมึงที่หลัง คุณน่ะ โอ้ยกบหาวกบหาวมื้อนี้หาวดีครับ นั่น ตอนนี้อุณหภูมิก็บ่เท่าไรดอกพี่น้องคาดว่าสามสิบห้า สามสิบห้า สามสิบหกองศาครับ เฮ้ยว่าแม่นอยู่ในไมโครเวฟ เจอเจอกบอีกแล้วครับผม
มามา มา มามาเด้อ
เสร็จแล้วตัวกบ
โอ้ยเหมือนเพิ่นบ่เหมือนเหมือนเพิ่นแจงให้ล่ะ
แจ้งอยู่ตอนนี้จักแจ้งบ่แจ้งแล้วจนแดดออก
อุ้ยพี่อุ้ย
ใส่
โอ้ยมันอือ พี่เด้อ
เอาขึ้นมา
อืม พี่
นี่ ใส่งามครับ อันนี้ปิ้งก็ได้ป่นก็ได้หมกก็ได้แซ่บเบิดพี่น้อง
เด็กเบิดนั่นแหละโอ้ย นี่
บ่ได้ตั้งโตเลยแหล้วผมก็ได้
โอ้ยย่านแต่บ่ได้หา
หุยผมก็อยากพ้อคือกันเนาะ
นี่เห็นบ่เอาแต่ดากก็ได้ กดหัวไว้ เอาเด้อโอ้ยไก่จุดอันนี้เออ
อือฮึนี่ให้เห็นชัดๆจ๊ะๆนี่คือโตกบครับพี่น้อง
อืม กบมี ที่ได้อยาก
สาวเจ้ยก็ใส่มือครับใส่มือค่อยๆกวดค่อยๆคั่นเอา ผมก็ใส่เกี่ยว
เจอใส่ถุงมือ
เพราะว่ามือหนึ่งถือกล้อง
ถูกหมานอีกแล้ว
เอา
ก็ได้กิน
เนียน
โอ้
นี่นะครับพี่น้องก็สิใส่เกี่ยวค่อยๆเปิดจังซี่ล่ะเปิดแห้งบ่ได้ที่เกี่ยวนี่พี่น้อง เพราะว่าอาจสิเกี่ยวถึกโตเพิ่นเพิ่นก็สิตกใจก็สิโดดไปอีกก็สิบ่ได้จังซี่นะ นี่ เปิดไปเฮาสังเกตเหลียวมึงนำ
เอาเพื่อนสิพอพี่น้อง
สาวเจ้ยก็สิใส่มือครับ
หวิกีตาโลย
เว้ย
นี่
เกี่ยวดิในมือ
นะ
แม่น
อุ้ยลืม อุ้ยห้อยห้อยห้อยนางห้อยนางด้น
ปูกบ
ห้อยนางปลาลอนอยู่เด้อ
โอ้ห้อยนางโดนแล้วจนจนเป็นสีสนิมแล้วพี่น้อง
นี่เปิดแหวก
นี่
เพราะว่า <laughs> นี่เปิดแหวกไปเรื่อยๆ
ห้อยนาง
น้ำหนัก เถือะไปเท่าใดบุญ ดูไปเรื่อยๆบัดเวลาถ่ายบ่ค่อยเห็นดอกค่ะพี่น้อง
บ่ค่อยเห็นบ่ค่อยเห็นมักสิเป็นดอกพี่น้อง
นี่นี่แหละ จังช่วยกันหา
แม่น คือกันกับเฮายืมของเพิ่นนั่นแหละอยู่นำเพิ่นบ่ห่างดิเพราะถ้าเฮายืมปุ๊บห่างปั๊บ
เนาะ
มัก
อีหลีใด
มักเป็นจังซั่นอีหลี
อือ คือเนาะ
แม่น มอไซค์คือกัน เพิ่นขี่อยู่หมดปีหมดชาตินี่ยางบ่รั่วพอถ้าไปยืมเพิ่นบ่พอสามนาที ขี่ก็บ่ได้ยางรั่ว
เออเจ้าก็เข้าใจเปรียบเทียบ
อู้ยจักเป็นจังได
เจ้าก็เข้าใจเว้าอีหลีแม่น
มักสิเป็นจังซั่นอีหลีพี่น้อง เสี่ยวช็อตเด็ดๆนี่บ่ได้เลย ปวดแอวเด้อปวดแอวเด้อเฮ้ย ไปนั่งโฮมนั่นก่อนนั่น
ฮ้อนแล้วฮ้อนแฮง
เดี๋ยวผมหาหาตื้มอีกจักสองสามตัวก่อน
อุ้ย
มามามานี่นี่นี่ครับพี่น้อง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เอา
อุ้ย นอนน้ำ
เอา
นอนลีเลีย ลีเลีย
เฮ้ย ฮ้อน
<laughs> ห่อนเหงา
แม่นหยังนี่
เหงา
ฮ้อนฮ้อน
ห่อนห่อนแห้ง
เอาเดี๋ยวเคลียร์อีกนี่
ไปเคลียร์อีก
นี่เคลียร์มันสุดนี่ก่อนพี่น้องนี่นี่
มองนี้หน่อยนึง เมื่อแล้ว
นี่สุดจัก
บ่ไหว
นี่จักหน่อยก่อน
คอแห้งเบิดแล้ว
แม่น บ่ว่าแต่คอแห้งละ อืม ผมก็กดบ่ทันดอก สงสัยสิทันตอนเธอนั่งนั่นล่ะ
มา
แม่น
ไล่ตั้งแต่พูดแต่กู
แม่น ก็สู้ว่าสิเงยหน้าขึ้น ก็สู้ว่าสิเศร้าหน้ามืดเนาะ ก็สู้ว่าสิ โอ้ย สามสี่ระบบพุ่นเนาะกล้องเพิ่นก็ได้ สู้ว่าสิกดถ่ายอัดวิดีโอได้พี่น้อง
กล่องได้คนนั่นแหละ
เนี่ยเอาเอายางมาให้พี่น้องมึงใกล้ๆกันน่ะ
พ่อก็เมื่อยพ่อข่อยเจ้าก็มา
อุ้ยมือเกือบเป็นหมื่น ขาอ่อนหมดแล้วล่ะ อ่อนหมดทุกหม่อง
ออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ นอนอยู่น้ำน้ำ แล่นไล่คูบจูนมาจากนี้ไปหอดฝุ่น
อืม
บ่ทันอีกแล้วบ่ทันเลยนะ ได้ต้นเม็บเม็บลงนะ
บ่แน่ใจ ต้องเบิ่งก่อน
จ้ะ
เมื่อย มื้อนี้เมื่อยพี่น้อง
มันสอง สองสถานการณ์
แม่น
ขึ้นบกลงน้ำ
เอา
น้ำ
ไปอำลาพระจากพี่น้องเลยคลิปนี้ก็ได้
นี่นะ
นะ
มองนี้อีกน้อยๆนี่สิสุดแล้ว
ติเอาเอาอีกจักน้อยหนึ่งซั่นเอา ของแถม
นี่แหละบงปลาเรามันแลนออกอ่ะ นะฮะ
ก็สิมีตัวเดียวนั่นล่ะ
นะฮะมันมีครู
กบติ
ไอ้ชีวิตไปทางไหน
ได้บ่เนาะนี่น้อย
นี่ได้
เป็นตาทันบ่
ได้เคย
เปอร์เซ็นต์ได้สูงพี่น้อง หันสาวหันสาวเจอได้นำนี่
นี่ อืม แล้วได้ขาสี่ฟังงางนี่
น่ะ
เออ
เห็นไหม
นี่
ตัวตรงซะแหม
นี่ อืม อ้าวหมาน ไปแล้วแหละพ่ออีหลี ไปแล้วค่ะไปเฮือนแล้ว ไม่ โอ้ เดี๋ยวใส่ อันนี้ก่อน
อืมเราแกงแกงแกงให้พี่น้องเบิ่ง เฮ้ยแห้งเว้าก็บ่มีพี่น้องมื้อนี้นอน
มันแดดบดล่ะ
เอาซ้ำแดดบดนี่ภาพงามๆเหนียว
เราไปก่อนละค่ะสำหรับคลิปหากบมื้อนี้ อีจังสี่เราบ่อยากติ่นเลย
เต้นจนเมื่อยแล้วเนาะ
กด
กบก็เมื่อยพ่อกบละ
ลาไปก่อนสำหรับคลิปนี้เด้อค่ะเด้อขอบคุณทุกๆกำลังใจขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ค่ะเป็นกำลังใจให้สาวเจอกับบ่าววีน้ำแน่ สวัสดีค่ะ
ไปแล้วครับพี่น้องพ้อกันใหม่มื้ออื่นครับผม สวัสดีครับ
มือสิไปล่ะ
เป็นจังไดเป็นแต่ได้ฮอดเฮือนบ่เฮาเดี๋ยวนี้มื้อนี้
นี่ นี่นี่
สิย่างขึ้นมาได้ก็พอตะกบแม่พี่น้อง
นี่เด้อ อืม
เอาพอแล้วก็เอาล่ะครับ
นี่ อืม
เฮ็ดจังไดได้เนาะ
มันนอนหนาว
แม่น เอามาหาเนาะ
อืม
พอแล้วบ่เอาก็จักสิวางได้ เป็นตะไปอีหลีเนาะบัดนี้เนาะเฮือนเนาะเฮาเนาะ
ไปไป
ไป
ไปไปไป
ไป
ไปสิ ไปเมื่อยแล้ว
แดดออกแล้วเห็นบ่นี่ เห็นบ่เห็นบ่เห็นบ่
เบิ่งไล่น้ำก่อน
งุ้ม
เบิ่งไล่น้ำก่อน
หาอีกรถเปียงแล้วบ่ต้องเมื่อดอกเฮา
นี่
ได้บ่
ได้ เอาวีเคลียร์
<laughs> ป๊าดโตบักใจครับพี่น้อง ไง เห็นบ่
ได้ต้น
มันเป็นเป็นจังไดเดี๋ยวนี้
ต้นสิมือค่ะ
บ่ทันได้ฮอดรถอยู่พี่น้องสาวเจยล้างมือบ่ทันแล้วอยู่
ต้นแห้งสิเบิดนี่
โอ้ยหมานสุดๆเลย
ไปไปไปน้ำมืดแล้ว
ผมว่าแล้ว
สิซักถุงมือ
ผมว่าแล้ว
เปิดเห็นกล้องน้อยๆนึง
ผมว่าแล้ว
นี่
จับ ปับ
นี่นี่อย่าแตกจาก
ผมว่าแล้ว
นี่สิ
นี่แหละครับพันบดสิหมานอีหลีนี่ บดสิหมานนี่เฮ็ดจังไดก็หมานครับพี่น้อง ย่างมารถซื่อๆก็ได้ สามโตแล้วเห็นบ่
ได้ย่างมารู้ซื่อๆก็เห็นเผืองมัน กรีดๆน้อยๆ
อืม